ที่แสนจะง่ายมากๆนะคะ อยู่ที่ไทยไม่เคยทำเลย ก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะ แต่พอให้เอาตัวมาลงอยู่ไว้อยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย ก็ต้องทำนะคะทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนค่ะ มากันอีกแล้วนะคะ พบเจอกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องมีดีเต็มพุง Hello everyone Welcome to my channel มีดีเต็มพุงนะคะ ช่องนี้เป็นช่องกินนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็มากิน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 กันอีกแล้ววันนี้นะคะ ทุกคน วันนี้เรามากินข้าวกันบ้างนะคะ หลังจากที่กินเส้นแทบจะทุกวันนะคะ วันนี้เรามาเป็นกินข้าวกันจ้ะนะคะ วันนี้มีแหนมนะคะ เป็นแหนมที่แม่จ๋าทำเองเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนาะที่แม่จ๋าก็ได้ลงคลิปให้ทุกคนดูกันไปแล้วเนาะในวิธีการทำที่แสนจะง่ายมากๆนะคะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาที่อยู่ที่ไทยไม่เคยทำเลยนะซื้อเขากินอย่างเดียวแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะ แต่พอนะได้เอาตัวมาลงอยู่ไว้อยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย ก็ต้องทำนะคะ ทุกคนอยากกินอะไรก็ต้องทำเองเนาะเพราะว่ามันไม่มีของขายหลากหลายเหมือนอย่างบ้านเราเนาะถ้ามันเป็นอาหารของของเราอะนะคะ แต่ถ้าเป็นอาหารของทางอาหารทางของเขาเนี่ยมันก็มีแบบว่าโอ้โหเพียบพร้อมเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะมีหมดทุกสิ่งอย่างนะคะ ไม่ต้องมายุ่งยากทำอะไรมากมายนะของเขามีเพียบนะคะ แต่ถ้าเราจะกินอาหารที่มันเป็นอาหารไทยอาหารของเราเนี่ย ต้องทำเองค่ะ ทุกคนซะส่วนมากนะคะเอามาอย่าพูดเยอะกันเลยดีกว่ามากินข้าวกันจ้ะวันนี้ข้าวกับแหนมนะคะ วันนี้ง่ายๆนะคะง่ายๆก็มีเป็นผักกาดนะคะ เป็นผักกาดมีแตงกวามีพริกไทยค่ะ วันนี้นะคะ มีหอมนะคะ มีพริกอะไรก็ว่ากันไปวันนี้นะคะ ทุกคนแม่จ๋า <laughs> จะกินมืออีกแล้วล้างมือแล้วด้วยนะ แล้วก็มีแบบว่าช่วยชุบน้ำวันนี้เอาเป็นเรื่องเป็นราว มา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 ลุยกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นพริกพริกป่นนะพริกป่นเอ่อน้ำปลาร้านิดหน่อยนะ มาเลยจ้า เราก็จะราดลงไปแบบนี้นะคะ กินมือเด้อวันนี้นะ มาจ้าทุกคน มานะมานะ มานะมานะ กินมือแล้วก็เละกันแหนมอืมมาจ้ามาจ้า วันนี้ไม่มีผักชี กินแหนมต้องมีผักชี เผ็ดเท่าไหร่ก็ไม่สะใจ ทั้งพริกป่น ทั้งพริกเม็ด ทั้งพริกไทย อืม แหนมแม่จ๋าทำเองไม่ได้ใส่หนังเลยนะคะ เนื้อล้วนๆ ถามว่ามีหนังขายไหมที่นี่ก็มีนะคะ แต่ว่าแม่แม่จ๋าไม่ได้เอามาใส่ เลิศมาก มันเป็น อืม อืม พริก แหนม มาได้ไหมเนี่ย <laughs> เออ มา ท้ายสุด ท้ายสุดและสุดท้าย โอเค เรียบร้อยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมมากินด้วยกันอีกนะคะ บ๊ายบาย